มีข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และก็มาตรา 39 นะครับ เพราะว่าวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับเขาเรียกว่าการลดเงิน สมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับ ช่วย 3 เดือนด้วยกันนะครับ ก็คือพฤษภาจนถึงกรกฎานะครับ พฤษภามิถุนากรกฎา3 เดือน ช่วยยังไงบ้างฟังครับสำหรับมาตรา 33 นะครับ จะมีการลดเงินสมทบนะครับทั้งฝ่ายนายจ้างและก็ลูกจ้างจากเดิม 5% เหลือแค่ 1% ส่วนมาตรา 39 นะครับ มาตรา 39 เนี่ยลดเงินสมทบนะครับ จากเดิมร้อยละ 9 เหลือเพียงร้อยละ 1.9 หรือว่า 91 บาทนะครับ ต่อเดือนนะ ก็ย้ำว่าช่วย 3 เดือนนะครับ ก็คือพฤษภามิถุนากรกฎามาตรา 33 และมาตรา 39 ครับ
นี่ครับ ขออนุญาตนำภาพของวิลสมิธในเวทีออสการ์มานะฮะ หลายคนคงทราบแล้วนะครับ เขา ขึ้นไปปกป้อง ภรรยาของเขานะฮะ ที่ศีรษะล้านแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะฮะว่าจริงๆแล้วโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆเนี่ยเป็นยังไงครับ คำว่าโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆเนี่ยมันเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดพลาดหรือว่าความบกพร่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับ เขาบอกว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเข้าไปโจมตีรูขุมขนฮะจนทำให้เส้นผมเนี่ยมันร่วงหล่นร่วงลงไปแล้วก็กลายเป็นหย่อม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 ฮะ โรคนี้ไม่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตครับแต่คนที่เป็น อยู่ไม่ได้ฮะ มันหมดความมั่นใจไปตลอดชีวิตฮะ ถึงแม้ว่าไม่เสียชีวิตแต่ความมั่นใจก็ไม่ได้กลับคืนมาจนอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ เพราะว่าความไม่มั่นใจในตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วใครหลายคนที่เห็นว่าเพื่อนเนี่ยเป็นผมร่วงเป็นหย่อมๆแบบนี้ อย่าบูลลี่ฮะอย่าล้อเลียนเขา อย่าไปว่าเขานะครับเพราะขนาดแค่ ผมศีรษะของผมยังบางเนี่ยผมยังรู้สึกไม่มั่นใจขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วนึก ใจเข้าใจเราเนาะ อย่าไปว่าเขาครับ โรคนี้ถามว่า เกิดกับทุกคนไหม สามารถเกิดได้กับทุกคนนะครับ เป็นได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอายุ30ปีขึ้นไปนะฮะ อย่างการสำรวจที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า คนที่จะพบโรคนี้ได้1ใน 1,000 คนนะฮะ หรือว่า 2% ก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะ บางคนเนี่ยอาจจะเกิดที่ศีรษะเป็นหย่อมเล็กๆฮะ แต่บางคนเนี่ยเกิดเป็นหย่อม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 หรืออาจจะเป็นส่วนอื่นๆขนส่วนอื่นๆตามร่างกายก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ เริ่มแรกมันอาจจะมีอาการคันอักเสบจนผมเนี่ยร่วงฮะสังเกตเวลานอนอยู่เนี่ยผมร่วงเยอะผิดปกติอันนั้นเริ่มสังเกตแล้วนะฮะว่า1ผมคุณอาจจะมีความผิดปกติมีอาการคันมีอาการแสบหรือบางคนอาจจะไม่แสดงอาการเลยและสุดท้ายก็ไปเจออีกทีคือผมร่วงมากจนร่วงเป็นหย่อมๆสามารถรักษาได้นะครับเพื่อนผมหลายคนที่เป็นสามารถรักษาได้นะไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็คุณหมอก็จะให้ทั้งยากินแล้วก็ยาฉีดเพื่อกระตุ้นเซลล์ผมตรงนี้ฮะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นดูประวัติคนในครอบครัวของเราว่ามีใครเป็นหรือเปล่านะครับ ปัญหาเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน หรือว่าจะดูจากเล็บก็ได้นะฮะเขาบอกว่าเล็บเนี่ยมันอาจจะมีจุดขาวๆหรือเล็บคุณผิดปกติมันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอก มิฉะนั้นแล้วนะครับถ้าคุณเห็นว่าเล็บคุณผิดปกติมีอาการจุดขาวๆผมร่วงผิดสังเกตหรือว่าเอ๊ะให้คนรอบข้างดูแล้วมันร่วงเป็นหย่อมๆได้ รักษาได้ครับปรึกษาคุณหมออย่าคิดมากฮะแต่บางคนโกนศีรษะเลยฮะก็เท่อีกแบบนะครับ